สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะลาวเนาะ วันนี้มันให้เป็นเก้า กับศูนย์นะคะ ก็จะมีเป็น เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง รอบนี้นะคะก็จะตรงกับวันที่สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ด โอเคค่ะสำหรับ แนวทางของลาวพัฒนานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ต้องเอ่อขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ